เห็ดไคครับพี่น้อง เห็ดไค มีทั้งจุ่มทั้งบานครับผม ครับ ไค นี่เฮาสิเอาเห็ดไคไปย่างป่นครับ ไปปิ้งป่นเนาะพี่น้องเนาะ ปิ้งป่นนี่เอาเห็ด เอาดอกมันบานครับ
เอาใบตองเขียน
ครับ ซื้อสองเจ้านะครับ ซื้อซอยเพิ่นครับผม
ข้อยสิเอามาให้ผู้ละถุงกับยาย
เจ้าของยายนี่อีกถาดหนึ่งเนาะครับเนาะ
ไปให้ไผเนาะ เพราะว่าคันข้อยสิปฏิเสธเขาเจ้า เขาเจ้าก็
เห็ดป่งหรือว่าเห็ดไคครับ ครับ สองถาดรวมกันก็สิพอดีป่นละครับ นี่แหละครับ สองถาดพี่น้อง มาเฮากำลังสิล้างครับ ทั้งจุ่มทั้งบานผสมกันครับ ดอกงามๆ ครับ ก็มีบานแหน่ครับ จุ่มแหน่ครับ เอามาย่างมาปิ้งป่นครับผม ครับ ยังดอกแข็งๆ อยู่ครับ ป่นแซ่บครับ ส่ำนี้ยังป่นแซ่บอยู่ครับ ตำป่นแซ่บ เดี๋ยวหาล้างก่อนครับพี่น้อง ครับ หลายเติบได้ครับ หลายเติบ ตอนนี้เฮาล้างเสร็จแล้วครับ กำลังปิ้งเนาะครับเนาะ ปิ้งได้หลายเติบครับ ตอนนี้เต็มเลยครับ เต็มเหล็กย่างครับ แล้วยังเหลืออีกครับ ยังเหลืออีก ส่วนพริกนี่เฮาจี่แล้วเรียบร้อยนะครับเนาะ จี่พริกแล้วก็หอมแดงครับ หอมแดงครับ มาใส่เพื่อมาตำป่นเนาะ ก็มีหอมรวมครับ หอมรวม แล้วก็เอาไปใส่ไว้ อันนี้เดี๋ยวเฮาย่างให้มันเหลืองๆ ครับ มันสุกแล้วก็ทยอยเอาขึ้นมาอีกครับ ยังหลายเติบอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ หอมๆ ครับ เห็ดไคครับ เห็ดไคโพนเนาะ ดินป่งครับ ตำแซ่บครับ สุกแล้วเฮาก็คีบออกนำครับ แล้วก็เอาตัวใหม่ขึ้น แนวกินบ้านเฮาครับผม ช่วงนี้ก็ยังพอได้กินครับพี่น้อง แต่ในตลาดนี่ปลาบ่ค่อยมีครับช่วงนี้นะครับ ปิ้งเห็ดไคเนาะครับเนาะ ตอนนี้สุกเรียบร้อยแล้วครับ เฮาตำแจ่วครับ ตำแจ่ว ตำใส่กับเกลือนิดนึง แล้วก็หอมแดง หอมแดงที่เฮาย่างเฮาจี่ไว้เนาะพี่น้องเนาะ จากนั้นก็เริ่มเอาเห็ดไค ทยอยเอาเห็ดไคลงทีละน้อยครับ ให้มันแหลกซะก่อนครับพี่น้อง หลายเติบครับ ปิ้งสุกแล้วได้หลายเติบครับ ครับ ตำไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง ความละเอียดก็แล้วแต่ความมักเนาะครับเนาะ แล้วแต่ความมัก ละเอียดน้อยละเอียดหลายแล้วแต่คนมักครับผม ครับ ตำไปเรื่อยๆ ครับ แต่ว่าหอมหอมครับ ความหอมเห็ดไคนะครับ เหลือครึ่งหนึ่งเฮาก็ลงเบิดเลยครับ นี่ครับ ครึ่งครกพู้นล่ะครับพี่น้อง กลิ่นหอมนี่ฟุ้งเลยล่ะครับ เห็ดไคเนาะ เห็ดไคโพนนี่หอมครับ เสียดายแต่ตอนนี้ยังบ่มีแมงดาเด้อพี่น้อง แมงดาบ่มี ครับ ตำให้ละเอียดครับผม นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ ตำละเอียดแล้ว เฮาเอาหอมรวมลงครับ ซอยหอมลงครับพี่น้อง นี่ครับ หอมรวมก็มีผักหอมเป ผักหอมป้อม แล้วก็มีผักบั่วเนาะพี่น้องเนาะ น้ำปลาครับ น้ำปลาลงนิดนึงครับ ผงชูรสนิดนึงครับ แล้วก็น้ำปลาแดกครับพี่น้อง น้ำปลาแดกครับ มักนัวกะใส่หลายครับ ป่นเห็ดไคครับผม เกลือหยอดลงไปอีกนิดนึงครับ นะครับ ได้เกือบครึ่งครกพู้นละครับผม ตำป่นเห็ดไคเนาะพี่น้องเนาะ ได้หลายเติบเด้อพี่น้อง ตำให้เข้ากับเครื่องครับผม ความหอมของเห็ดครับ นี่ครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ ตักแล้วครับ ตำป่นเห็ดไคครับมื้อนี้ครับ นี่ครับ หลายเติบเด้อพี่น้อง กินบ่เบิดก็ใส่ตลับเข้าตู้เย็นไว้เนาะครับเนาะ ไว้อุ่นกินครับ บ่อุ่นก็กินได้เลยครับ ตำเห็ดไคแซ่บครับผม นี่ครับ แนวกินบ้านเฮาครับผม ตำป่นเห็ดไคครับ สุดยอดแนวกินบ้านเฮาอีกเมนูหนึ่งครับผม